อันนี้นะครับจะมาเป็นการแนะนำวิธีการ ตกปลาที่เขื่อนเขาแหลม ก็จะมี ตะกร้อตายนะครับ ประมาณสัก3 นิ้ว ลูกเล็กๆหน่อย ครับถี่ๆอย่างนี้หน่อย เอาไว้ปั้นลำพวกขนมปังอะไรเงี้ย ก็ชิ่งหน้าประมาณสัก4 นิ้ว เวลาปลากินใส่เม็ดโฟมมันก็จะลอยประมาณนี้ครับปลาฉวยเหยื่อก็จะได้กินง่ายๆหน่อย ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็เม็ดโฟม ถ้าตัวเบ็ดใหญ่ก็ใช้ประมาณสัก2 เม็ดถ้าเม็ดโฟมใหญ่ก็เม็ดเดียวก็ได้ แต่เรา ตัวเบ็ดเราตัวใหญ่ เม็ดเดียวมันไม่ลอย เราก็เลยต้องใส่2 เม็ด เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยครับอย่า เสียบอย่างนี้นะเพราะถ้าเสียบอย่างเงี้ยปลาไม่ติด ผมเคยลองมาแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับถ้าคนที่รู้ก็ข้ามไป นะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไป2 เม็ดในลักษณะนี้นะ แล้วก็ลำนะครับ อันนี้ลำที่เราบ่มไว้แล้วก็ผสมไว้วิธีปั้นก็ง่ายๆ เอาขึ้นมา ผสมน้ำนิดนึงนะครับ ให้มันพอปั้นอยู่นะ แต่ไม่ต้องเหนียวมากนะครับ เนี่ยวางกับมือ กดกำให้แน่นทีหนึ่งมา ที่สองนะครับ เอาขึ้นมา วาง อันนี้โปะ กำอีกทีให้แน่น นี่ครับ ปั้นให้อยู่ นิดนึง ให้มันกลมๆก็ได้ จริงใครจะปั้นเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ แต่ผมปั้นไม่ได้
ปั้นเป็นบ๊ะจ่างก็ได้นะ
ได้ แล้วก็นี่ครับ เอาตัวนี้เกี่ยวไว้ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วครับ นี่ แล้วก็ตีได้เลย